สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาคุณแม่สวัสดีค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันฤกษ์งามยามดีนะคะ เราอยู่กันที่ไหนคะคุณแต๊บ
อำอำเภอนาตาลค่ะ
จังหวัด
อุบลราชธานีค่ะ
อุบลราชธานีก็แค่หน้าบ้าน AEY เท่านั้นนะคะ วันนี้เรามาส่งมอบนะคะกับรถ Alphard นะคะ ให้กับคุณแอปอ่าคุณแต๊บและครอบครัวนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ
แท็บแท็บค่ะค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาขอสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกซื้อรถกับเรา แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของตัว Alphard ตัวโฉมปัจจุบันและก็ตัวโฉมใหม่นะคะ ให้ให้ท่านผู้ชมฟังด้วยนะคะ แต่ว่าคุณแท็บเนี่ยก็คือดูเพจเอมาตลอดเลย
ดูมาตลอดเลยค่ะ ติดตามตลอดเลยค่ะ
ได้ข้อมูลชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนมากเลยค่ะ <chuckles>
รู้ด้วยใช่ไหมคะว่ามันจะมีโฉมใหม่มา
รู้ค่ะ ทราบค่ะ
แล้วรู้หรือยังคะว่าตอนนี้Alphardตัวโฉมปัจจุบันเราเหลืออยู่เพียงไม่ถึง สามสิบ คันแล้ว
ค่ะ
หาทราบใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะทราบทราบค่ะพอพอดูมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่า
<laughs> ก็เลยรีบตัดสินใจเลย
สี่สิบ คัน อีกสักพักหนึ่งอ่ะเหลือแค่
อ่าฮะ
สามสิบ ตอนนี้ไม่ถึง
ค่ะ
สามสิบ แล้วค่ะขายดีมาก <chuckles>
ใช่ ค่ะและ สามสิบ คันเนี่ยบอกก่อนนะคะ ว่าไม่เกินไม่น่าจะเกิน สอง เดือน ไม่น่าจะเกินสอง
ค่ะใช่ค่ะ
เดือนก็น่าจะหมดละนะคะแล้วถึงเวลานั้นเนี่ยก็เราก็ต้องไปดูในที่ประมูล
ค่ะ
ซึ่งในที่ประมูลเนี่ยมันแทบไม่เหลือแล้ว มันเหลือน้อยมากนะคะ
ค่ะ
แล้วราคาสูงขึ้นด้วยนะสำหรับตัวโฉมปัจจุบันเพราะของพอมันเริ่มน้อยความต้องการตลาดมันยังเยอะอยู่
อ๋อค่ะ ค่ะ
แน่นอนว่าก็ต้องไปแย่งกันประมูลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะนู่นเลยค่ะ Alphard ค่ะชมเลย
มีรถมาพอดี
ต้องเปิดไฟกระพริบหน่อยไหมเอารถลง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น <laughs> ติดตามมานานแค่ไหนล่ะคะ
ก็นานนะคะ ประมาณ สอง ปีกว่าแล้วมั้งคะเพจคุณเอ๋ค่ะ
โอ้สองปีกว่าแล้ว
แต่ว่า Alphard อ่ะ คือแฟนเขาชอบชอบมานานแล้วก็ดูดูเรื่อยๆอยู่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วเอ่อทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถกับ AEY คะ
อ่าเท่าที่ดูในเพจนะคะ แบบว่าชอบคุณเอ๋โดยตรงเลย คือไอดอลเลยค่ะ แล้วก็คือชัดเจนพูดตรงแล้วก็แนะนำลูกค้าได้ดีมากเลยค่ะศูนย์บริการก็บริการดีมากเลยนะคะเจ้าหน้าที่ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้คำแนะนำได้ได้ดีมากเลยค่ะ
อันนี้ อันนี้ซื้ออ่าที่สาขาไหนคะ
สาขาโคราชค่ะ
สาขาโคราชนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ อันนี้ก็ถือว่ายังไงก็ต้องขอบคุณจริง ๆ นะคะ วันนี้ก็มาเป็นครอบครัว AEY Auto ของเราแล้วเนาะ เอารถลงก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำพิธียินดีต้อนรับกันตรงนู้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า นี่เลยค่ะ สวยเลย
สวยเลย
อ่าฮะ วันนี้จริงๆอะนะคะ ก็ต้องต้องขออภัยลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่โคราชเขาก็ออกรถเหมือนกัน อันนั้นก็อยากเจอ แต่ว่าไม่สามารถไปได้จริงๆ เพราะว่าโดนล็อกคิวมาทางนี้ก่อนแล้วนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ไปส่งมอบเองไม่ได้ไม่ได้ คืออยากไปส่งมอบด้วยตัวเองทุกทุกเคสอะค่ะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะปลีกตัวได้อะคือถ้าเคสไหนที่เอ๋ว่างนะไม่ติดงานไม่ติดอะไรยังไงเนี่ยเอ๋ไปส่งมอบด้วยตัวเองอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอ่ะเราไปดูกันตรงนู้น แต่ถ้าเอ๋ว่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงเอ๋ก็มานะคะ ทุกท่านนะคะไป
ไปด้วยไหม ได้
มาค่ะมาค่ะ เข้าไปข้างในก็ได้มั้ยอ๋ออ๋อจะจะกลับเอาหน้าออกใช่ไหม
ใช่เขากลับแล้วค่อยทำ
ได้ได้อย่างนี้ก็ได้อ่า ได้ได้อย่างนี้ก็ได้
ป้าหนู ป้ามามาฟังสิก็ได้มานั่งฟังสิ ทุกคนน่ะล่ะป้า
โอเค ตอนนี้นะคะนี่เลยนะคะ วันนี้เอ๋มาด้วยรถ Alphard นะคะ เหมือนกันนะคะ ของเอ๋จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นสีขาว ตอนนี้ Alphard นะคะ รุ่น เอส ซี Package เราเหลือแค่สีขาวเท่านั้นนะคะ สีดำหมดแล้วนะคะ ทุกท่านเชิญค่ะคุณแต๊บ
ค่ะได้ค่ะ
นะคะ สีดำเนี่ยคือตอนนี้รถเราหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากได้สีดำก็ต้องลองให้ลองประมูลดูนะคะ แต่ว่าบอกก่อนค่ะว่าตอนนี้ถ้าประมูลใหม่ราคามันจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณคันละหนึ่งแสนแล้วนะคะ ถ้าประมูลใหม่แต่ว่าในสต็อกเราเนี่ยยังพอมีแต่ไม่เยอะแล้วนะคะ ไม่ถึง สามสิบ คันเนี่ยเอกกล้าพูดเลยค่ะว่าไม่เกิน สอง เดือนก็หมดนะอ่าค่ะ ก็เป็นไงคะคุณแม่คุณแม่เคยดูเอ๋ปะ
ดูค่ะ ดูทุกวันเลยค่ะ
จริงเหรอคุณแม่ก็ดูเอ๋เหรอ
จ้ะดูทุกวันค่ะ <laughs> จ้ะ
เหรอดูกันทั้งบ้านเลยเหรอคะดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ถูกใจนี่คนเล็กไปโรงเรียนคนเล็กนี่ถูกใจมากรู้ไปหมด
อ๋อ รู้ไปหมดเลย
อืม ค่ะแปดขวบรู้ไปหมด
ก็คือนั่งดูเอ๋จนรู้หมดเลย
อืมนางดูดูไปรู้ไปหมดว่าป่าอย่างนี้สวยมากอย่างนี้สวยมาก
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
รู้ไปหมดเลย
แล้วแล้วเป็นไงคะจากการที่ดูกันมาแล้ววันนี้มาเจอกันเป็นไงคะคุณแม่
เออ ดีมากค่ะ <laughs>
ดีมาก <laughs> ตื่นเต้นคุณแม่ตื่นเต้นคุณคุณแดบล่ะคะวันนี้มาเจอกันรู้สึกยังไงบ้าง
อ่าตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณเอค่ะ
อ่าค่ะ
เจอเจอตัวคุณเอเป็นเป็นเป็นกันเองมากค่ะเป็นเป็นเกียรติมากเลยขอบคุณมากนะคะเดินทางมาไกลอุบลมาไกลมากเลยค่ะ
ไม่หรอก ค่ะก็ก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะเป็นคนไม่เต็ม
ดีใจค่ะ <laughs> ดีใจสุดๆค่ะวันนี้คุณเอมาค่ะ
ค่ะเอ๊ะเอ๊ะเป็นคนตลกค่ะ
<laughs>
เอาละค่ะขออนุญาตนะคะยินดีต้อนรับนะเดี๋ยวบอกเพื่อนๆนิดนึงนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอยู่นะคะ Alphard นะคะตัวโฉมปัจจุบันใกล้จะหมดแล้วนะแล้วก็ถ้าสมมติมันหมดจริงๆเราก็คงหาในที่ประมูลซึ่งในที่ประมูลเนี่ย มันก็แทบจะไม่มีแล้วนะคะแล้วก็เขาก็แย่งชิงกันในการประมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยรถใหม่สำหรับที่จะต้องประมูลมายังไงราคาก็สูงขึ้นนะคะส่วนมาแล้วออปชั่นครบไหมมี บี เอส เอ็ม มี Blind Spot แบบนี้ไหมมี twin moonroof ไหมตอบไม่ได้นะคะเพราะว่า ตอนนี้ในที่ประมูลเขาก็คือแบบออปชั่นไม่ครบมันก็มีอะค่ะมันเราตอบไม่ได้จริงๆนะคะก็ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ก็สอบถามมาได้แล้วก็Alphard โฉมใหม่นะคะของเราเปิดลงทะเบียนนะคะให้ลูกค้ารับจองแล้วนะคะเปิดลงทะเบียนไม่รับเงินจองนะคะก็คือลงทะเบียนมาเพื่อได้คิวแรกๆนั่นเองนะคะราคาเบื้องต้นอยู่ประมาณห้าล้านขึ้นลงนะคะสำหรับตัวAlphard และ Vellfire ตัวโฉมใหม่รับรถก็อยู่ประมาณสักเเดือนสี่ปีหน้าเดือนสองถึงเดือนสี่ปีหน้านะคะก็ใครอยากได้ก็ทักกันเข้ามาค่ะนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะคุณแม่
ได้ค่ะ
ยืนข้างนี้เลยลูก
ค่ะ
ลูกสาวสวยมาก
ภาษาสวยมาก
<laughs> ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะคุณแท็บนะคะแล้วก็คุณแม่นะคะและ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครอบครัวนะคะเข้าสู่ครอบครัว
ค่ะ
AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลย
สวย
ค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะ
ค่ะเรื่อง
ค่
คะ
ขอบคุณค
ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้นะคะคุณแท็บนะคะก็จะเป็นเจ้าของร้านทอมโมบายที่ อุ
อำเภอนาตาล
อุ
อำเภออำเภอนาตาล
อำเภอนาตาล
อำเภอนาตาลนะคะอุบลนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ เห็นว่ามีหลายสาขาด้วยใช่ไหม
ค่ะอำเภอโพไซก็มีค่ะ
สามสาขาค่ะ
อ๋อมีมีมีหลายสาขาเลย
ค่ะ
สาม
ค่ะ
นะคะ
สาขาค่ะ
แสดงว่าบริการดีนะอ่านะคะก็ยังไงก็ขอบคุณมากมีอะไรฝากบอกเพื่อนๆไหมคะในเรื่องของการบริการ
ค่ะได้ค่ะ
ตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ซื้อ
ค่ะ
นะคะจนกระทั่งวันนี้มาส่งมอบรถกัน
ได้ ค่ะ ก็คือติดตามรถ Alphard เนี่ยมานานแล้วนะคะ แล้วก็ติดตามเพจ AEY Auto เนี่ยมานานแล้วเช่นกันค่ะ คุณเอแล้วก็ทีมงานนะคะ บริการดีมากค่ะ คือเราอยากรู้อะไรจะแนะนำเราหมด ไม่ไม่ได้ว่าเอ้ยเป็นคำถามที่แบบเฮ้ยเล็กน้อยไม่น่าถามอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทาง AEY Auto จะแนะนำให้หมดเลยนะคะ ที่ที่แท็บซื้อนะคะก็จะเป็นที่สาขาโคราชค่ะ
ค่ะ
ทีมงานคือจะมีจะมีคุณโอเนาะ
คุณโอ ค่ะ
ให้คำแนะนำดีมากเลย support ทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ติดต่อกันแล้วก็ตั้งแต่จนรถมาถึงเนี่ยคุณโอจะติดต่อเราตลอดจะอัปเดตความคืบหน้าให้เราตลอดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ ตัดสินใจซื้อกับ AEY นี่แหละค่ะ เพราะว่าติดตามเพจมานานแล้วก็บริการดีมากค่ะ คือดูแลเราทุกทุกอย่างทุกส่วน support หมดเลย
ขอบคุณมาก
ค่ะอันนี้อันนี้คือไม่เสียดายที่ซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยคือมีความสุขค่ะ
ขอบคุณนะคะ
happy มากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ การบริการคือหน้าที่ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณแต๊บถ้าเกิดว่าคืออันนี้เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ หนึ่งพัน โลแรก
ค่ะ
รู้ไหมคะว่าเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ไหน
อ่าที่ที่ศูนย์โตโยต้าได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ได้หมดค่ะนะคะ
ค่ะโอเค
ก็สามารถที่จะเข้าศูนย์โตโยต้าได้เช็คระยะนะคะ
ค่ะ
ก็คือ หนึ่งพัน โลแรกนะคะใช้น้ำมันเครื่องเซเนติกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มันจะทำให้เราต่อไปเราก็จะมาตรวจเช็คระยะทุกๆ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น โลนะคะ มันจะทำให้ห้องเครื่องเนี่ยอายุการใช้งานยาวนานเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโตโยต้าเนี่ยรถมันไม่จุกจิกอยู่แล้วนะคะค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมาก เดี๋ยวให้คุณจิ๊บพาชมรถนิดนึงนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณคุณแต๊บมากๆนะคะขอบคุณคุณแม่
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเอ๋
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาดูเรื่องการใช้งานนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็กลับกรุงเทพวันนี้แหละค่ะ แต่น่าจะถึงสักประมาณตีสามตีสี่มั้ง
โอ้โห
<laughs> ค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยคนที่เนี่ยร้านก๋วยจั๊บอร่อย
ร้านก๋วยจั๊บอร่อย
คุณแต๊บต้องแนะนำหน่อยอยากจะกินก๋วยจั๊บมาก แต่เมื่อกี้ไปกินแล้วแบบโอ้โห <laughs> เดี๋ยวต้องแนะนำให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะส้มตำด้วยนะ
<laughs> ได้ค่ะได้
เอาตำปูปลาร้าแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อปลาร้ากลับด้วย
โอเค ได้ได้ได้ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ พาชมเลยค่ะคุณจิ๊บ
ค่ะ คันนี้จะเป็น Alphard นะคะ รุ่น เอส ซี ค่ะ รุ่นท็อปน้ำมันนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าค่ะ คันนี้ก็เสริมหล่อด้วยชุดแต่ง Modellista มาด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ แล้วก็จะมีอย่างที่พี่เอ๋บอกไปจะมีตัวเอ่อ blind spot ตรงนี้ค่ะ สังเกตจากตรงนี้ที่เป็นออปชั่นเต็มนะคะ
ทิชชู่ค่ะ
แล้วก็ด้านใน
คุณแม่ทิชชู่ค่ะคุณแม่
แถวที่สองก็จะเป็นตัวสลูปด้วยนะคะ
หนูทิชชู่ไหมลูกเช็ดเหงื่อหน่อย
แล้วก็จะเป็นเบาะเอ่อปรับไฟฟ้าเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ
มันร้อน อ่ะเข้าร่มก่อนมา
ด้านหลังค่ะ
สวยหยินหยาง
ด้านหลังก็จะเป็นเบาะแถวที่สามค่ะ
สีแห้งย่างอย่างแต่งสีก็แต่เช้านี่เอง
ด้านล่างก็จะมีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะมาก
อ๋อเพิ่งทาสีเหรอคะ
ต่อเติมใหม่ค่ะ
อืม
รอเติมใหม่
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยางอะไหล่
แห้งหรือยังอะ ยัง
ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักกันเข้ามานะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังมีโปรอยู่นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ดาวเริ่มต้น สี่แสนเก้าหมื่น บาท สามารถออกรถได้เลยนะคะ แล้วก็รับรถได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องรอรถเลย
อ่ะให้ให้เห็นให้เห็นทั้งสีขาวและสีดำด้วย
ถ้าลูกค้าสนใจ
เดี๋ยวเราไปยืนตรงนู้นปะเดี๋ยวเราปิดทริปกันเนาะร้อนหน่อยแป๊บนึงเอายืนตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยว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 เอร้อนค่ะเข้าไปในนี้เลย แต่เอกก็ร้อนนะแต่เอสู้ตาย เอาละค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็คุณจิ๊บฝากเบอร์แล้วนะ
ยังค่ะ ศูนย์สอง
อ่า
ห้าแปดเจ็ด สี่หกหกหก ค่ะ แล้วก็ ศูนย์แปดหก หกหกแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้า ของเราจะมี สอง สาขานะคะ สาขากรุงเทพอยู่รามอินทรากมสิบสี่ ใกล้ๆแยกมีนแล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะคะ
พูดไปเลยค่ะ
อยู่โคราชค่ะ อยู่เยื้องๆเดอะมอลล์โคราชเลย สามารถเอ่อทักกันเข้าไปได้ หรือทักกันเข้าไปในเพจก็ได้ค่ะ ตอนนี้มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะ
จ้า
ไม่ต้องรอรถค่ะ
มีแต่สีขาวนะคะสีดำรถหมดแล้ว
<laughs> ค่ะ
อ่าแล้วก็แบบว่าหลายคนอ่ะที่ที่บอกว่าหลายคนบอกว่า เอออยากได้สีนั้นน่ะอยากได้สีนี้เดี๋ยวจะใช้รถปลายปีบอกก่อนนะว่าปลายปีนะก็มาลุ้นกันว่าจะมีไหมนะคะแล้วราคาจะเท่าไหร่ ปีที่แล้วตอนรถขาดตลาดเอาผ่านราคากระโดดไปถึงสี่ล้านสอง
สี่ล้านใช่
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอรถหมดดีไม่ดีราคานั้นก็กลับมาแน่นอนค่ะทุกคนนะคะ
โชคดีมากเลย
ค่ะตัดสินใจถูกแล้วค่ะ
ตัดสินใจทัน
ค่ะนะคะสนใจรีบโทรมานะคะค่ะถ้าสีดำต้องลองให้เราประมูลดูนะแต่ราคายังไงก็ แพงกว่าแน่นอนนะคะถ้าประมูลใหม่นะวันนี้ลากันเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันนะคะแล้วก็ถ้าพี่น้องนะคะอ่าที่ที่เป็นจังหวัดที่เราเดินขับผ่านเดิน <laughs> ที่เราขับรถผ่านนะคะที่จากอุบลกับกรุงเทพสนใจนะคะอยากจะชมรถและพร้อมตัดสินใจทักมาค่ะถ้าเอ๋มีเวลาหรือว่าอยู่ในช่วงตรงระหว่างเดินทางจะแวะเข้าไปหาถึงที่เลยนะแต่วันนี้ขอไปกินก๋วยจั๊บอร่อยอร่อยนะ <laughs> เอาละค่ะขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราซื้อปลาร้าไปฝากลูกน้องเราหน่อยนะอร่อยของดีของดีบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
Yeah.